ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเอ่อ โปรแกรมนะครับ สาม ดี Max นะครับในเรื่องของการใส่ไบต์นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าการใส่กระดูกนะครับให้กับตัวโมเดลของเรานะครับ จะมีวิธีการใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าการใส่ไบต์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นงานที่ละเอียดนะครับ และถือได้ว่าเป็นขั้นตอนเกือบๆจะสุดท้ายนะครับ แค่เกือบๆนะที่เราจะสร้างตัวโมเดลขึ้นมาแล้วก็ทำการใส่กระดูกให้มันขยับได้ตาม ที่เราต้องการนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการใส่ไบต์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีตัวโมเดลสักตัวหนึ่งก่อนนะครับสำหรับผมก็เตรียมไว้แล้วนะฮะ Hal Jordan นะครับ สำหรับ Green Lantern นะครับสำหรับใครที่เคยดูนะฮะ <laughs> เราเริ่มไปนิดนึง โอเค เมื่อเรานะครับเตรียมตัวโมเดลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำการ freeze มันเอาไว้นะครับ แต่ ก่อนที่จะทำการ freeze เอาไว้เนี่ย ผมจะทำการ X-ray มันก่อนนะครับ ทำไมต้อง X-ray และทำไมต้อง freeze นะครับ พูดถึงเรื่องของการ X-ray ก่อนนะครับ ตอนที่เราใส่ไบต์เนี่ย ถ้าเราไม่ X-ray นะครับ เราก็จะเห็นเป็นพื้นสีเทาๆนะครับเราจะทำการเราจะเห็นตัวไบต์เนี่ยได้ยากนะครับ เราจะ X-ray มันไว้เพื่อให้มันเนี่ยโปร่งแสงนะครับ ทำได้โดยการกด Ultimate X ครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราทำการ X-ray เนี่ย เราจะเห็นว่ามันโปร่งๆนะครับ เป็นโปร่งแสงทั้งหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรา freeze เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ เมื่อเรา X-ray เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ freeze นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ freeze selection นะครับ คลิกเข้าไป ตอนนี้นะครับ เราเห็นว่าเรากดอะไรมันไม่ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ นะครับ มันโดน freeze แช่แข็งไว้เรียบร้อยแล้ว ทำไมต้อง freeze เพราะว่าตอนที่เราเนี่ยใส่ไบต์นะครับ เวลาเราไปกดโดนตัวโมเดลนะครับ หรือตัววัตถุของเราเนี่ย มันจะได้ไม่ขยับตามนะครับ เดี๋ยวมันจะลำบากเรานะฮะ และทำไมเราต้อง X-ray ก่อน freeze นะครับ freeze ก่อนแล้วค่อย X-ray ได้ไหม คำตอบคือ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเรา freeze แล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเลือกวัตถุและเอ็กซเรย์มันได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ freeze ไปแล้วแล้วก็อยากจะเอ็กซเรย์นะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ unfreeze all นะครับ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์มันก่อนแล้วค่อยค่อยกลับมา freeze มันอีกครั้งนะครับ ในเมื่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาสร้าง bike กันเลยนะครับ มาที่ตัวนี้ครับ create นะครับ ในช่อง create แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับ system ครับ bike ครับ เราก็กดคลิกเข้ามาเลยนะครับสำหรับ ใครที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็ drag เมาส์วาดวัด bike ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่พอรู้ เรื่องเกี่ยวกับ สาม ดี ขึ้นมาบ้างนะครับ <coughs> มาที่ตรงนี้นะครับ body type นะครับ เราสามารถเลือกเป็นเพศได้ครับ คลาสสิกนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ เราเลือกได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น manual แบบปกติ basic basic เลยนะครับ กดไว้แล้วก็ drag ขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้เราไม่ต้อง คำนึงถึงขนาดตัวมากสักเท่าไหร่นะครับ แค่ให้มันเหมือนเหมือนกันก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการขยับหรือทำการปรับขนาดหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับไบค์นะครับ เรานะครับจะต้อง เอ่อไปอยู่ที่โหมดหนึ่งนะครับ ซึ่งไปที่ motion นะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้าเราไม่ไปตรงนี้เนี่ยได้ไหมถามว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อเมื่อเราจัดไปเนี่ย ตัวตัวไบค์ของเราเนี่ยมันจะไม่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ เราจะเราต้องเข้าอยู่ในโหมด motion อยู่ตลอดเวลาในขณะที่เรากำลังจัดไว้อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็เลือกตัวที่เป็นคนเนี่ยครับ ฮะฟัง ฟังกูโหมดนะครับอ๋ออ่านไม่ค่อยออกนะ เอาเป็นว่าตัวนี้แล้วกันนะครับ เรากดเอาไว้นะครับ ตอนที่เรากำลังจัดนะฮะ ถึงขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนจัดครับ ซึ่ง ต้องขอบอกเลยว่า ใช้เวลาค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับ แล้วแต่โมเดลของเรานะครับ สำหรับคนที่อพอ พอจะทำได้ พอที่จะมีความรู้ในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะ ใช้ตัวอะไรนะครับ ในในที่นี้ผมผมไม่ใช้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว คนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะงงๆกันในการใช้อะไรนะครับ เทคทริคนิดนึงนะครับในการใส่ตัวไบค์นะครับให้กับตัวโมเดลนะครับสำหรับเป็นคนเนี่ยเราเล็งที่ตรงนี้เราก่อนเลยครับสะโพกนะครับ ให้มันเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ตรงกับสะโพกของเราก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะ ทีนี้ เราก็จะมาทำการปรับในค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนหรืออะไรต่างๆนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะขอปรับก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาสักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีวิธีลัดนะครับ นิดนึงนะฮะสำหรับคนที่ รู้สึกว่า ซ้ายขวาของเราเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำแค่ข้างเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราจะ copy นะครับ ใช้ motion copy and paste นะครับ สำหรับแขนและขาอีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแค่ข้างเดียว แต่ผมจะทำแค่ข้างนี้ข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ปรับแล้วนะครับ ปรับตัวไบค์ของเรานะครับ ก็เห็นได้ว่าผมปรับแค่ข้างเดียวนะครับ อีกข้างนึงก็จะปล่อยเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ copy and paste กันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมยัง อยากจะมาพูดถึงการ ทำนิ้วนะครับสำหรับบางคนที่ สร้างเป็นโมเดลนะครับ รูปลักษณ์ของคนหรือว่ามนุษย์เนี่ย ก็จะมีนิ้วใช่ไหมครับ ก็จะเห็นไอ้ตัวไอ้สั้นๆแดงๆเนี่ยครับ นี่มันก็คือนิ้วนั่นเองนะครับ โดยเราเนี่ยจะมาทำการเพิ่มนะครับตัวนิ้วนะครับให้กับมือนะ เราก็เลือกไปที่มือหรือนิ้วก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ มาที่ตัวนี้ครับ structure นะฮะ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสามารถสำหรับตัวตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเพิ่ม นิ้วได้นะครับ ว่าอยากให้มันมีกี่นิ้ว มันมี ห้า นิ้วนะครับ สำหรับคนเราก็มี ห้า นิ้วนะ ก็เพิ่มไป ห้า นิ้วนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ย ถัดลงมาก็จะเป็นตัวข้อของนิ้วนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ สาม ข้อนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นิ้วของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรับนิ้วนะครับ ไม่ใช่แค่นิ้วมืออย่างเดียวนะครับ สำหรับ นิ้วเท้าก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เลือกที่เท้าครับ แล้วก็เราก็ทำการปรับนิ้ว นะ ทีนี้ผมจะ เอาแค่ นิ้วเดียวพอ นะครับ ก็ล็อกมันไป โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ copy and paste กันนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ย ผมจะ copy ตัวขาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออีกนิดนึงกับขาเนาะ รู้สึกไม่ balance กันเท่าไหร่ บางคนนะครับอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงทำให้กระดูกมันล่อออกมานะครับ การที่กระดูกโมเดลล่อออกมานะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรนะครับ ส่งผลดีซะด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่าให้ล่อเยอะนะครับ มันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ให้ล่อสักนิดนึงนะครับ ตัวโมเดลเนี่ยจะได้ติดกับตัวกระดูกนะครับ มันไม่เหมือนคนนะฮะที่กระดูกจะล่อออกมานะฮะ คนก็กระดูกอยู่ข้างในนะครับ แต่ตัวโมเดลเนี่ยจะให้ให้ให้ตัวไบต์เนี่ยได้ล่อออกมาได้ ควบคุมได้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาทำการ Copy and Paste กันแล้วนะฮะ ก่อนอื่นนะครับเราก็ ไปที่ตัวนี้ครับ Copy and Paste กดติ๊กออกมานะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกนะครับที่ขาข้างหนึ่ง ให้เลือก ตัวใบขาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวนี้ครับ Create Collection ครับ กดจึ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ทำการกด Copy ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้มัน Copy ขาข้างหนึ่งไว้แล้วนะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะดับเบิลคลิกอีกขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ให้ให้เหมือนกันเนาะ นะครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา paste กันนะครับ โดยที่ paste นะครับ ตรงนี้นะฮะ กดจึ๊กเข้าไปอ่าเราก็ได้แล้วนะครับ สำหรับการ Copy and Paste นะฮะ นี้ผมจะไปทำกับแขนบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะ ต่อมานะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราเราก็สร้าง collection ใหม่นะครับ กดจึ๊กเข้าไป แล้วก็ copy มันเข้ามา ต่อมาก็เป็นแขนข้างหนึ่ง กดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ paste ไปเลยนะฮะ บางครั้งนะครับอาจจะ ซ้ายขวาจะไม่เท่ากันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะต้องมีการปรับปรุงอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการปรับปรับปรับไปนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนหน้านะครับ ผมจะมาสอนในเรื่องของการ นำตัวกระดูกเนี่ยที่ที่เราได้จัดการเรียบร้อยนะครับ ให้มันผสานกับตัว โมเดลของเรานะครับ ให้ดูเหมือนว่ามันขยับได้นะครับ ตามกระดูกหรือตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ไม่นิดละอีกนานเลย <laughs> เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการปรับตัวไบต์หรือตัวกระดูกของเรา เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าทำไมกระดูกหรือไบต์ของเราเนี่ยมัน ยังเหลื่อมออกมานะครับกับตัวโมเดลหรือตัววัตถุของเรานะครับ ถ้าเราไม่ให้มันเหลื่อมออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่า ตัวโมเดลของเราเนี่ยจะ มาไม่หมดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องใช้เวลาในการปรับสักเล็กน้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เพราะว่า ในเมื่อเราปรับแล้วเรานำไปใช้งานเนี่ย ตัวโมเดลอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ เราก็ต้องกลับมาปรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปรับนะครับตัวโมเดลครับตัวไบต์เนี่ยให้ balance กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ตัว ไบต์ของเราหรือตัวกระดูกของเรานะครับ ติดอยู่กับตัวโมเดลของเรานะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็จะ unfreeze all ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ กดเลือกที่วัตถุของเรานะครับ ตรงที่ body ตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ modify นะครับ เลือกคำว่า ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับ ให้เลื่อนลงมาแถบข้างล่างนะครับ ก็จะมีตัวรูปคนตัวนี้นะครับ ไอ no to node เนี่ยครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ เราจะทำการ ปรับนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อมันเข้ากับตัวโมเดลของเรานะครับ ปรับเป็น wireframe นะครับ จากนั้นจะเห็นได้ว่าตัว ไบต์ของเรานะครับ ก็มีเพชรสีฟ้าๆอยู่นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีตัวเส้นสีส้มๆนะครับ ถ้าเห็นอย่างในคลิปนะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่า ก็เห็นได้ว่ามันก็เป็นแค่ตัวเท่านั้นนะครับ แต่หัวเรายังไม่ได้ ไม่ได้เชื่อมต่อมันเข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อหัวด้วยนะฮะ กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ ทีนี้เลือกตรงโมเดลของหัวนะฮะ ทำเหมือนเดิมครับ โอเค เป็นนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวโมเดลของเราเนี่ยจะเป็นไปตาม ที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ฟีดมันไว้อีกครั้งนะครับสำหรับตัวโมเดลนะฮะ เพราะว่า ยังไงซะในการ เอ่อ เคลื่อนไหวของเรานะครับ เราก็ต้องไปเคลื่อนไหวที่ตัวกระดูกหรือตัวไบต์ของเรานั่นเองครับ แล้วเราก็ฟรีมันไปป้องกันเอาไว้นะคะ นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ตัวโมเดลของเราก็ขยับไปตามที่ตัวไบต์ของเราได้ ได้ ได้เซตเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ผสานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปนะครับ ไปเซตมันอีกครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่านิ้วมือข้างนี้จะไม่ค่อยจะเหลื่อมเท่าไหร่นะครับ แต่นิ้วมือที่เหลื่อมออกมาจะเป็นข้างนี้ซะส่วนใหญ่นะฮะ มันก็จะไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถทำการปรับใหม่อีกก็ได้นะครับ หัวนะฮะ สะโพกบั้นเอวใช้ได้นะครับ คอไม่เคล็ดโอเคใช้ได้ครับ นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการปรับนะครับตัวไว้ นี่ฮะ การใส่ไบต์แล้วก็การผสานไบต์เข้ากับตัววัตถุนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนำไป เอ่อผสาน ประยุกต์ใช้นะครับกับเอ่ออย่างอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาทำการให้ตัวโมเดลของเราเนี่ย เดินนะครับ เดินไปเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมาดูในการเอ่อ render นะครับ ตัวไฟล์นะครับ ให้ไปใช้กับ เอ่อตัววิดีโอของเราให้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะหลังจากที่เราได้ทำการใส่กระดูกหรือไบต์นะครับ ให้กับตัววัตถุของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการผสานมันเข้ากับตัววัตถุของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาแนะนำในการทำให้ตัวโมเดล เดินเดินเดินพร้อมไปกับ <laughs> ตัวไบต์นั่นเองนะครับ หรือว่าตัววัตถุของเรานะครับ ที่ผสานกันเนี่ย จะให้มันเดินเป็นแอนิเมชันนะครับ แบบง่ายๆกันนะครับ โดยตอนแรกนะครับก็เลือกไปที่ตัวไบต์ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่โหมด motion ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ footstep mode นะครับ ตรง function byte ตรงนี้นะฮะ ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูในแถบข้างล่างตรงที่ footstep นะครับ creation นะครับ ก็จะมีตรงนี้ครับจะมีตั้งแต่การเดินการวิ่งแล้วก็การกระโดดนะครับแล้วแต่ใครนะครับว่าจะเลือกอันไหนนะครับแต่ การเซตค่าต่างๆก็คล้ายๆกันนะฮะ ตอนนี้ผมตั้งค่าเป็นการเดินนะครับจากนั้น ก็มากดที่ create multi ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไป ในมัน number of footstep ตรงนี้นะครับก็เป็นการกำหนดว่าจะให้มันเดิน กี่ก้าวนะครับจะให้เริ่มตั้งแต่เท้าเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก็สามารถมากำหนดตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ผมจะให้มันเริ่มเดินที่สิบเก้าครับก็กดโอเคเข้าไป นี่จะเห็นได้ว่านะครับข้างล่างเนี่ยก็จะมี ตัวคล้ายๆรอยเท้านะครับขึ้นอยู่นะฮะ เมื่อกี้ผมกำหนดไปสิบเก้านะครับถ้ามันขึ้นมายี่สิบก็เป็นเพราะว่าเมื่อกี้ก็ลองนั่งเล่นๆดู นะครับเราในที่นี้ครับเราสามารถกำหนดนะครับได้นะว่าจะให้มันเดินไปตรงไหนนะครับกำหนด ความกว้างความยาวของมันก็ยังได้นะครับ จะให้มันเดินไปอย่างนี้ นะครับ จากนั้นนะครับจะเห็นได้ว่า ของเราเนี่ยมันจะยังไม่เดินหรอกครับ ให้มาตัวที่ footstep นะครับ operation ตรงนี้นะฮะกด ที่ create key นะครับเพื่อจะให้ ตัวไบเนี่ยได้รู้จักรอยเท้าของมันนะครับก็กดคลิกเข้าไป หลังจากนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเดินได้หรือเปล่ากด ก็จะเห็นได้ว่านะครับมันก็จะเดินตามรอยเท้าที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับการทำไว้นะครับการสร้างกระดูกผสานกระดูกเข้ากับ วัตถุนะครับหรือตัวโมเดลของเรานะครับและก็สามารถทำให้มันเนี่ย เดินเหาะเหินเคลื่อนไหวได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับที่อยากจะอยากรู้นะครับว่าในเมื่อเราสร้างโมเดลเสร็จแล้วเนี่ยเรา จะทำยังไงนะครับให้ ให้เราสามารถนำตัวโมเดลตัวนี้ ไปใช้ในวิดีโอของเราได้นะครับโดยที่ทำให้มันเนี่ยโปร่งแสงนะครับบางคนเนี่ยอาจจะ render ออกไปเป็นวิดีโอแล้วนะครับแต่เมื่อนำไปซ้อนทับกับ วิดีโอตัวอื่นโดยใช้โปรแกรมตัดต่อเนี่ยก็อาจจะติดปัญหาว่า เอ้ย ทำไมมันข้างหลังมันมืด ทำไมไม่เป็นตัววิดีโอที่เราอยากให้มันเป็นนะครับ ก็จะมีวิธีการ render ยังไงนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะครับ ไว้จะทำคลิปวิดีโอสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบกันเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับอาจารย์ทิมนทาปากาแก้วนะครับ ผู้ ครูผู้สอนนะครับ ของตัวกระผมเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ จากลากันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ มีข้อสงสัยนะครับในการทำตัวไบต์นะครับ ก็สามารถ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าหากผมมีพูดอะไรผิดไปนะครับ หรือว่าทำตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ